วันนี้พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสมุนไพรอ้อยช้าง บางคนก็เรียกว่าต้นกอกกัน เพราะว่าใบของเขาจะเหมือนกับใบของมะกอกนั่นเองค่ะ สำหรับพืชชนิดนี้จะเป็นยาทั้งต้น ไม่ว่าจะเป็นส่วนของเปลือกต้น ใบ แก่น ยาง และรากนะคะ ใช้เป็นยาได้ทุกส่วนเลย อย่างเช่นตัวใบเนี่ยเรานำมาตำค่ะ ใช้พอกแผลนะคะ รักษาอาการฝีหนองลดอักเสบค่ะ เพื่อนๆแก้อาการผื่นคันนะคะสำหรับ ตัวของเปลือกนะเปลือกต้นแก่นจะรักษาอาการธาตุพิการแก้อาการอ่อนเพลีย แก้ปวดฟันรักษาแผลเหมือนกันค่ะทำให้เจริญอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับเสมหะนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะได้แก่นแบบนี้เนาะจะเป็นแก่นรวมเปลือกนะคะ จัดส่งให้แบบนี้เลย หรือเพื่อนๆอยากจะได้ส่วนไหนนะคะ เปลือกต้นก็ดีนะคะหรืออยากจะได้ใบสดก็ดีค่ะ เพื่อนๆสามารถทักถามมาได้ที่เมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทยเก็บเงินปลายทาง